ดามขอเล่าเรื่องสีจิ้นผิงผู้นำจีนคนปัจจุบัน ตอนเด็กๆผมเป็นคนเห็นแก่ตัวมาก เจออะไรดีๆก็อยากเอามาเป็นของตัวเองให้ได้ โดยที่ผมไม่ใส่ใจหรอกว่าคนอื่นๆจะคิดกับผมยังไง นานๆเข้าเพื่อนๆก็หายไปทีละคนสองคน เพื่อนน้อยลงไปเรื่อยๆ ผมกลุ้มใจมากไม่รู้ว่าทำไม เย็นวันหนึ่งพ่อทำบะหมี่สองชาม ชามหนึ่งมีไข่บนบะหมี่ อีกชามมีแต่เส้นพ่อให้เลือกว่าจะกินชามไหน ตอนนั้นไข่ไก่เป็นของหายาก ตอนตรุษจีนหรือตอนเทศกาลสำคัญสำคัญถึงจะได้กิน ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ ผมก็เลือกชามที่มีไข่โปะอยู่ด้านบน ความจริงผมว่าผมเลือกผิดนะเพราะเมื่อพ่อกินถึงก้นชาม ในก้นชามมีไข่ซ่อนอยู่ด้วยสองฟอง ด้วยความเป็นเด็ก ผมก็รู้สึกเสียดายที่ไม่เลือกดูให้ดีซะก่อน พ่อขำที่ผมทำท่าเสียดาย พ่อสอนว่าลูกจำไว้ให้ดีนะ สิ่งที่ตาเห็นอาจจะไม่ใช่ของจริง ถ้าเราไม่รู้จักเสียสละ คิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่น เราอาจจะเสียหายได้นะ ในคืนที่สองพ่อก็ทำบะหมี่สองชาม ดูแล้วเหมือนคืนก่อนไม่มีผิด คืนก่อนผมเสียทีอดกินไข่ไปแล้ว ก็เลยเลือกเอาชามที่ไม่มีไข่ ผมรีบโกยบะหมี่เข้าปาก เพราะคิดว่าจะได้กินไข่ที่ซ่อนอยู่ในเส้นบะหมี่ที่ก้นชาม กินเส้นจนหมดชาม ถึงได้รู้ว่าชามนี้นั้นไม่มีไข่ พ่อสอนว่าอย่าเชื่อในประสบการณ์ในอดีตมากเกินไป เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน อาจไม่เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน และในคืนที่3พ่อก็ทำบะหมี่สองชามอีก ดูแบบเดียวกัน ชามหนึ่งมีไข่ อีกชามไม่มีไข่ คราวนี้ผมเลยบอกให้พ่อเลือกก่อน พ่อครับ พ่อเหนื่อยกับการเลี้ยงดูครอบครัวมามากแล้ว พ่อเลือกเลยครับ พ่อเลือกเอาชามที่มีไข่หนึ่งฟอง ผมได้ชามที่ไม่เห็นมีไข่ แต่ผิดคาดครับ ในก้นชามผมมีไข่สองฟอง เสียงพ่อพูดเบาๆ แต่มีพลังเปิดโลกทัศน์ของผมจำไว้ให้ดีนะ เมื่อลูกคิดจะทำเพื่อคนอื่น ความโชคดีจะเกิดขึ้น